สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแนนนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ ISUZU DMAX สองจุดห้า Z Highlander นะคะ สี่ ประตู ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาขายเราอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถของเรา มาชมในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก กระจังด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียม โลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านข้างมาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ สติกเกอร์ Highlander ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับจะเป็นโครเมียมนะคะ เบ้าจับเป็นโครเมียมนะคะลูกค้า ภายในคอนโซลจะเป็นสีดำนะคะคันนี้ เบาะผ้าสีดำนะคะลูกค้า เกียร์เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ กุญแจนะคะของเราเป็นกุญแจรีโมทนะคะมีกุญแจสำรองให้เป็นรีโมทด้วยนะคะ ด้านข้างคิ้วกันสาดเราก็มีให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้าภายในสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ เจ้าของเก่าค่อนข้างที่จะดูแลดีมากเลย ด้านท้ายรถนะคะ มีกันชนท้าย มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ลูกค้า มือจับเป็นโครเมียมนะคะ มีสติกเกอร์ ISUZU DMAX นะคะ ดี ไอ ให้นะคะ แล้วก็ Z นะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันอีกครั้งหนึ่ง คันนี้นะคะผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน กว่าบาท ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปีนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ลูกค้า รับประกันเครื่องและเกียร์ให้ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ร้านเราอยู่กรุงเทพเขตมีนบุรีหนองจอก ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามแนนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ วันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ